คือตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ห้ายังไม่มีผู้ใดหรือท่านใดได้ใช้งานนะครับ จะมีก็มีแต่ ทางจะเป็นทางผู้พัฒนานะครับที่ได้ทดลองและทดสอบแล้วท่านใดที่ต้องการใช้งานนะครับ โปรดสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตคัดลอก ลิงก์เกมมาสักครู่นะครับ นะครับ นำไปวางได้เลยครับ แล้วกดเริ่มต้นใช้งานนะครับ นี่ครับโปรแกรมจาวิสทำการแฮ็กและสแกนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ กดเริ่มต้นครับ อ่านะครับ คุณมีอยู่แปดร้อยบาทนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำกำไรสักหนึ่งแสนนะครับภายในไม่ถึงสิบนาทีนะครับ จะเอากำไรสักหนึ่งแสนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ อ่าผมจะหมุนตาละห้าสิบบาทเลยนะครับ มาดูกันนะฮะ แต่ก่อนหมุนเนี่ยตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แม่นยำมากๆนะที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับจริงๆควรจะรอเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าไปหมุนมั่วซั่วนะฮะถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ย คือ ถ้าสมมติดวงไม่ดีแบบผมเนี่ยนะครับยังไงคุณก็หมดนะครับอ่ะ นี่ครับต้องหมุนตอนนี้นะครับ ตอนที่เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างนี้ รางวัลก้อนโตมันก็จะออกนะครับ ถ้าหมุนตอนที่เปอร์เซ็นต์มันขึ้นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าไปหมุนตอนที่เปอร์เซ็นต์มันอ่าติดลบหรือ แดงนะครับมันก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ อุ้ยเสือโดดหรือเปล่ายังไง คูณสิบหรือเปล่าครับมาดูกันนะครับมารอลุ้นกันนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับคูณสิบมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อือหือ พันห้านะฮะ หมุนสองตาเท่านั้นเองนะครับ ดูนะครับ อ่านะฮะ นะครับจาวิสตัวนี้แม่นยำมากๆนะในเรื่องของอ่าผลนะครับการออกนะครับ อะไรต่างๆนะครับแม่นยำมากๆนะครับ แต่ถ้าสมมติเปอร์เซ็นต์มันแดงอย่างนี้นะครับอย่าไปกดนะครับ คือมันจะไม่ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์แดงนะครับ ยังไงก็เสียเงินฟรีนะครับอย่าไปกดนะฮะรอเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับรอเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับอ่าผมขออนุญาตเพิ่ม bet นะเมื่อกี้ผม กดให้ทุกท่านดูไปแล้วก็เสียเงินไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วฮะตอนนี้อยู่ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดดหรือเปล่าโดดอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับ ยังไง ยังไง ยังไงครับ คูณสิบเป้าเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหโอกาสน้อยมากนะครับที่จะได้ตัวนี้คูณสิบนะฮะ ถึงกับขั้น ถึงกับขั้นแหลกเลยนะฮะดูนะครับ สองหมื่นห้านะครับโอเคนะครับ อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับอย่างนี้นะฮะ โอ้โหถึงกับขั้นแหลกเลยนะครับ จริงๆมือถือใครที่อ่า ทรัพยากรนะครับมันทำงานหนักนะครับ ควรที่จะอ่า ใช้เป็นอ่า มือถือที่มันดีๆนะครับดีๆหน่อยนะครับ ดูฮะ ดูนะครับ สามพัน บาทนะครับ โอ้โหตอนนี้จาวิขึ้นอีกแล้วครับ กดไปฮะ นะครับ อุ๊ย อะไรเอ่ย เรียบร้อยครับ สามพัน อีกแล้วนะฮะ ได้ส้มเต็มจอนะครับ ยังไงยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะครับขออนุญาตเพิ่มเบ็ดไปที่ หนึ่งพัน นะ อ่านะครับ ไปครับ ยังไง เดี๋ยวรอจาวิทก่อนดีกว่าครับ หนึ่งพัน พอดี พอหนึ่งพันแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะต้อง เล่นแบบอ่าให้ให้คลิปมันมัน มันจบไวที่สุดแล้วก็ไม่เสียนะฮะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันต่ำอยู่นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่กล้า ที่จะกดอะไรมากนะครับ ก็ คือโปรแกรมตัวนี้นะครับทาง ทีมงานผมนะครับ ก็คือผมได้ไปจ้าง โปรแกรมเมอร์นะครับชาวยุโรปนะครับพัฒนาโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะไปกินนะครับหรือไป เอาชนะเว็บตรงนะครับหรือเอาชนะเกมสล็อตโดยแท้นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ เอา จะจะต้องแจ้งก่อนว่าสามารถเล่นได้เฉพาะกับเว็บตรงเท่านั้นเรียบร้อยนะครับ โอ้โหดูนะฮะ จะต้องแจ้งก่อนนะครับว่าสามารถเล่นเฉพาะเล่นได้เฉพาะกับเว็บตรงเท่านั้นนะฮะ อ่านะครับ สุดยอดจริงๆนะจาวิสตัวนี้ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แดงอยู่ครับ รอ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 ครับรอ อ่ามีโอกาสครับมีโอกาสครับอย่างนี้ ไปครับ อือหือสองหมื่น นะครับจะบรรลุเป้าหมายแล้วครับ อีกนิดเดียว ไปจาวิสมา ตอนนี้จาวิสเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อครับอือหือดูครับ เข้าติดต่อกันเลยนะฮะโอ้โห ขนาดเปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะขนาดเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ดูนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนจะเข้ายากแล้ว นะครับ โอ้โหขนาดเข้ายากนะฮะขนาดเข้ายากนะฮะ อ่านะครับ ดูนะครับดูไว้เป็นวิทยาทานนะฮะ โดดหรือเปล่า อือหือโดดอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ผมจะกดให้ดูเลยนะ ว่าจาวิสตัวนี้นะครับเวอร์ชันที่ห้านี้นะฮะไม่ได้หลอกลวงนะฮะท่านใดแน่นอนนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้รางวัลก้อนโตนะฮะอยู่ที่สองแสนห้านะครับ อื ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ ท่านใดนะครับที่ ยัง ไม่เคยเล่นนะครับหรือว่ายังไม่เคยลองเล่นนะครับ ลองมาเล่นดูครับตอนนี้หมุน นี่นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แดงนะครับ อย่าหมุนนะฮะดูนะฮะ พอเปอร์เซ็นต์แดงปุ๊บเนี่ยหมุนแล้วคือเราไม่ ไม่ได้เลยนะครับดูครับ อ่านะครับต้องให้เปอร์เซ็นต์มันถึงครึ่งนะฮะถึงครึ่งทางก่อนนะเราถึงจะสามารถ หมุนลงไปได้นะครับ เนี่ยครับต้องให้เปอร์เซ็นต์มันขึ้นอย่างนี้ครับเราถึงจะสามารถหมุนได้ ก็ขอจบคลิปไว้คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ อ่าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับโอ้เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดูครับน่าเล่นมากๆนะครับอย่างนี้ อ่านะครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ